เราสลับอารมณ์ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมกันบ้างพาไปดูพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการได้แสดงความสามารถได้ประกอบอาชีพของตัวเองนะคะ
ครับ
พาไปดูโครงการดีๆที่มีชื่อว่า หกสิบ plus Bakery and Cafe ค่ะ พัฒนาให้ผู้พิการได้มีงานทำอย่างยั่งยืน ติดตามเพิ่มเติมจากรายงานของคุณสัตคุณดำเกลี้ยงค่ะ
น้องๆผู้พิการกลุ่มนี้ช่วยกันนวดและปั้นแป้งขนมปังเป็นรูปต่างๆกันอย่างตั้งใจและมีความสุขหลังผ่านการฝึกจนมีทักษะและทำเองได้ครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ หกสิบ plus Bakery and Cafe ฝึกอบรมอาชีพเพื่อพัฒนาทักษะผู้พิการให้มีงานทำครับ ผู้พิการแต่ละคนผ่านการฝึกอบรมแต่ละด้านแตกต่างกันครับเช่นทำขนมปังบรรจุหีบห่อทำเครื่องดื่มจดบันทึกและด้านการขายจนทุกคนสามารถทำงานที่ตนเองรับผิดชอบได้อย่างคล่องแคล่ว
เวลาขนมมันวางอยู่ในถาดลูกค้าก็จะหยิบจากข้างนอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อหยิบข้างนอกแล้วก็เอาดันแล้วก็ดึงตัวที่อยู่ข้างในออกมาโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นใช่ไหมอืมอันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เฟรนช์ผักโขมไส้กรอก ชิ้นละสามสิบสองบาท
ค่ะ
ทีนี้เราดูจากชื่อเราดูว่าดูจากบาร์โค้ดแต่มันต้องให้ตรงกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือเอาราคาอื่นไม่ได้เลยแหละ ครับ
อ๋อ จำราคาได้ไหมว่าอันเท่าไหร่ตะกี้พิซซ่า
มันก็ไม่ใช่ คือ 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 ผมก็ไม่
มีมีเยอะใช่ไหมหาหาไม่เจอมันเยอะใช่ไหมอ่าเราก็ค่อยๆหาเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอครับ
ผมก็ไม่ ใช่ครับ ง่าย คือพิซซา คือ
หา
double พิซซาครับ
บาร์โค้ดของพิซซ่า
ใช่ แต่ว่าไม่ไม่
หาอยู่นานแล้วไม่เจอจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ครับคือไม่ไม่มีเลยครับ
โอ้
หาในใน
ครับ
ในก็ไม่มี
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับบรรยากาศภายในร้านเบเกอรี่แห่งนี้นะครับน้องๆเต็มไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุขนะครับน้องๆที่นี่ส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้พิการนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของการพัฒนาศักยภาพผู้พิการให้ได้มีงานทำได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับทุกมุมทุกแผนกของที่นี่จึงเต็มไปด้วยการเรียนรู้การฝึกฝนเพื่อให้น้องๆนั้นนำความรู้ความสามารถนั้นสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับ
จริงๆการฝึกผู้พิการจะยากกว่าคนปกตินิดหนึ่งเนื่องจากว่าอันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้ขั้นตอนแรกก็คือการละลายพฤติกรรมการนำน้องๆมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยก็สามวันโดยไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับหลังจากสามวันแล้วเราจะแยกตามส่วนต่างๆนะครับการทำทำให้ดูเป็นหลักนะครับการเพื่อให้เกิดภาพจำพอน้องเห็นว่าทำยังไงแล้วก็จะทำตามซ้ำๆซ้ำๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราอยู่ที่อย่างน้อยนี่หกสิบถึงแปดสิบวันน้องถึงจะสามารถผลิตเองได้เรามีตั้งแต่ตาบอดนะครับ การได้ยินก็คือหูหนวกนะครับ ผู้พิการทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวนะครับ ผู้พิการทางด้านสติปัญญานะครับ ผู้พิการทางด้านการเรียนรู้หรือว่า แอล ดี ต่างๆ แล้วก็เป็นผู้พิการทางด้านจิตเวชออทิสติก แล้วก็เป็นผู้พิการเขาเรียกว่า หลายๆส่วนรวมกันเขาเรียกว่าเป็นพิการซ้ำซ้อนทั้งเจ็ดประเภทอยู่ด้วยกันทั้งหมด น้องๆสามารถทำงานในแต่ละส่วนได้ดี ตามที่ตัวเองถนัดนะครับ อย่างน้องออทิสติกเนี่ยจะรับลูกค้า ทำแคชเชียร์ทำงานขายนะครับ ส่วนน้องทางด้านการ ได้ยินจะเป็นหน่วยผลิต อยู่ในครัวนะครับ คนที่พิการทางด้านสายตาจะเป็นหน่วย packing นะครับ ไม่ว่าจะเป็น snack box ห่อช็อกโกแลตนะครับเนี่ยจะทำได้ดีนะครับ ในส่วนอื่นๆทางจิตเวชที่จะเก่งในเรื่องของการออกร้าน การออกบูธนะฮะแล้วก็ในส่วนอื่นๆ เช่นผู้พิการทางด้านการเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ทำความสะอาดได้เก่งอย่างนี้เป็นต้นครับ
ความพิเศษของร้านนี้คือการรวมตัวของผู้พิการหลากหลายประเภทครับ โดยมีเป้าหมายที่จะลดความยากจนและลดภาระการพึ่งพาจากสังคม
ก็รู้สึกประทับใจครับน้องๆทุกคนตั้งใจทำแล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพ น้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วอาหารก็อร่อยนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ขนม ดีมากเลยครับ
บริการดีนะครับ แล้วก็ขนมก็อร่อยครับ ไม่แตกต่างอะไรจาก คนปกติเลย คนคนที่ครบ อ่าอวัยวะครบ สามสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็น้องเขานี่ค่อนข้างที่จะแบบว่า คือ ให้การบริการที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยครับ
โครงการ หกสิบ plus Bakery and Cafe ได้รับการสนับสนุนทุนจากหลายหน่วยงาน รวมทั้งศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิก และสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ร้านตั้งอยู่บริเวณหน้าสถานสงเคราะห์เด็กหญิง บ้านราชวิถี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานครครับ
เห็นแล้วก็น่าชื่นชมนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พิการเนี่ยเขาได้แสดงศักยภาพแล้วว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่พัฒนาได้นะคะก็จะได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เป็นของตัวเอง
ครับ ใช่ ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะฮะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก New สิบแปด กันนะคะ